แต่ละกล้องต้องค้างไว้แป๊บนึง
โหเพลงนี้แต่สมัยไหนเนี่ย ได้
<laughs>
ส่งตอนนี้ก่อน กินข้าวยัง
เอา
พี่เปิ้ลบอกเลยว่า
พี่โปรโมท มาแล้ว
ขอวันสุดท้ายขอวันพี่นัทโอ้ยพี่นัทมาเหรอ
ขอมา ขอโค้งสุดท้ายแล้วเร็ว เอาแบบโค้งสุดท้าย
โอเค
คลิปโปรโมท
เหลือเยอะเลยอ่ะลูก โอ้ค่ะ
โอเค
นั่นเมาแล้ว หลบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับ
เฮ้ยใครไปเอาเก้าอี้
ได้ยังอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวลงพี่นัทกัน
โอ้
พี่นัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่นัทเพิ่งมาเมื่อกี้พี่ก้องบอกจะไปหาพี่นัท เอายังโปรโมทโค้งสุดท้าย
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
เนสค่ะ
ก้องครับ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงมินิคอนของพวกเราสองพ่อลูกนะคะในวันที่
จ้ะ ถูกต้อง
28 วันอาทิตย์นี้นะคะใครที่ยังไม่มีบัตรค่ะทุกคนยังทันอยู่นะคะบัตรยังเหลืออยู่
ใช่เลยเหลือไหมอยากให้ทุกคนได้มาอีกเพราะว่า
ใช่
มันก็มีจำนวนพอสมควรแต่เราก็อยากให้คนเข้ามาอีกพอสมควร <laughs> มันโค้งสุดท้ายแล้ว
อยากให้เข้ามาเรื่อยๆใช่เพราะว่านานๆทีเนี่ยเราจะมาพบปะกันนะคะเราไม่เคยได้ร้องเพลงกันจริงๆจังเลยสองคนนี้นะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องรับ
นานๆทีจะไล่สาระกัน
ถูกต้องแล้วเป็นครั้งแรกเนาะที่จะเอาสาระมาสู่คอนเสิร์ต
ถูก ต้อง
มาสู่ภาพอย่างที่คุณอยากจะเห็นกันเนี่ย
ใช่แล้วก็จะได้ฟังเพลงเพราะๆค่ะอย่างที่รู้พี่ก้องร้องเพลงเพราะมากแล้วของเนก็เพราะในระดับหนึ่ง
ครับ ถูกต้อง เพราะมาก เพราะมากเพราะมาก
เพราะในระดับหนึ่งเอาเพราะมากเหรอโอเค
ใช่ใช่ใช่
ไงนะคะต้องมาเจอกันค่ะถ้าใครไม่ได้ซื้ออะไรนะในเว็บหมอมาซื้อหน้างานก็ยังได้นะคะยังทันค่ะไม่ต้องคิดมากค่ะมาซื้อเลยค่ะ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ถูกต้อง
โอเค
อยากให้มาถามจริงๆไม่อยากมาดูเหรอ
ใช่ เออ
เราสองคนเป็นการจับมือครั้งแรกอ่ะจับมือ
จับมือกัน
จับไมค์ด้วยเดี๋ยวครั้งนี้จะจับไมค์นะครับแล้วก็ร้องเพลง
ใช่ค่ะยังไงนะคะต้องซื้อบัตรแล้วมาเจอกันค่ะเย้
โอเค
What is love
ถ้าคุณพลาดคุณจะคุยกับใครไม่รู้เรื่อง
ดูด้วยนะซื้อบัตรมาเยอะๆนะ
หลบแล้วดนตรีนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครั้งครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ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 
ถึงเวลา ทำให้พ่อยิ้ม
ใช่เวลาทำให้พ่อยิ้ม
ทำให้พ่อยิ้ม
ถ่ายรูปกัน
พี่ได้มาจากไหนคะ
ไม่ใช่แถวบ้านเราแหละบ้านเราอยู่ใกล้กัน
เอาเหรอ
รัชดา
เอาเมื่อกี้หนูไม่เอารถมาหรอก
นั่งมากับพี่นัท
ติดรถมาด้วยกับเติมน้ำมัน
มาใครอ่ะ
มากับแม่
อ๋อเนี่ย ใครเป็นตากล้องให้ฉันรูปด้วยไหมครับ
แล้ว
เป็น
หนึ่งสอง พี่ก้องห่างอ่ะพี่ก้องขยับเข้าอีกไหมคะ โอเคว่าเจอ อบอุ่นขึ้นมาทันที
แนวตั้งอีกครับแนวตั้งแนวตั้งอีกรูปเอาดีๆนะอ้าวรอ
นี่รอค่ะ อ่า
ขอบคุณครับ
ต้องขึ้นอยู่กับหน้าคนถูกถ่ายแล้วแหละ ถ่ายมุมตะแงงไงว่าไม่ได้ จะหัวล้อเปล่าหัวล้อ พอแล้ว
ถ่ายคู่อ่ะถ่ายคู่
โอเค หัวเราะดูจริงใจหรือหัวเราะ
หัวเราะ
เอาตากล้องอีก
แบบหูเนี่ย
หัวเราะมาก
โหผม
ฮะเอาพี่เพิ่งเห็นเหรอ
เออ
อ๋อพอดีไปญี่ปุ่นมา
ใกล้ๆใกล้ๆ
เอา มุมเสยมุมเสย
เอานะสองลูกยังครับสองยังไปเหรอพอแล้ว
สองค่ะไอ้ทีนึงนี่ อ่า
ตรงนี้ครับ
การหู
ไอ้ต่อต่อ
เรือ ตัวโหแม่ทำไมจอดโดดเดี่ยวกันนะ
ทีนี้นะคะคุณท่าได้
ไอ้เลยครับ
สวยจังเล
เอ้ย
ย
ไอ้ย
เออ
ขอบคุณครับ
า
ขอบคุณครับ
วันนี้กินอะไร